คันนี้ล้มครับนี่ ยังอยู่ไหมนะกัดแน่นอนครับดู นู่นนู่นนู่นเห็นไหม คันหน้านู่นครับเบ็ดล้มนู่นนะ โดนครับเนี่ยอุ้ยดู สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่เพียงน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์พรานมิตรนะแล้วก็แม็กครับนน วันนี้มาลงเบ็ดชะโดกันนะนายพราน มีมากี่คันครับ
วันนี้มีมา9 คัน
9 คันนะเหยื่อก็ มีทั้งลูกปลาแล้วก็ปลาไหลเนาะ หมายก็เป็นเนี่ยคลองธรรมชาติแบบนี้ครับ ลำคลองเล็กๆ แต่ว่าเคยมาได้ตัวกันแล้วนะจุดนี้ เขาเรียกคลองอะไรก็ไม่รู้จักด้วยเนี่ย <laughs> คลองนี้ ในพานเกี่ยวอะไรก่อนเลยนะ
เกี่ยวปลากระดี
ปลาอะไร
ลูกปลากระดี
กระดีหรือปลาสลิด
สลิด
<laughs> ลูกปลาสลิดใช่ไหม มันก็เหมือนคล้ายๆปลากระดีนะ ปักเบ็ดเสร็จแล้วเราก็จะมีเชือกสำหรับผูกไว้กับโคนคันกับป่านะ
ตรงนี้หาที่ปักไม่ได้
<laughs> เผื่อมันดึงคันหลุด เราจะได้ไม่ต้องลงน้ำใช่ไหมนายพราน <laughs> กันไว้หน่อยครับ
หลักเดิมมัน
อ๋อปักหลักทำเป็นตอหม้อไว้ใช่ไหม <laughs> แม่ดิ้นดีครับปลาสลิด ใช้ได้นะใครปักเบ็ดชะโดมีปลาสลิดแบบนี้ครับ เคยได้ตัวละ อ่ะเรียบร้อยนะ ทีนี้ต่อให้ดึงคันหลุดไปก็ยังอยู่กับเชือกเนาะ <laughs> มันมีประวัติต้องลงน้ำไปเอาหลายรอบแล้วนะ
อุ้มตั้งแต่หนูเนี่ย
<laughs>
ลงไปปลานู่นนะ
อ่ะ ไปกันต่อครับ คันนี้นายพรานใช้เหยื่อลูกปลาไหลนะครับ
ดินนิ่มมาก
<laughs> ถ้าไม่อยากลงน้ำก็ต้องมัดให้ดีใช่ไหมนายพราน <laughs> ประวัติมันสอนเราแล้วนะ
โดนมาหลายครั้ง
<laughs> มัดโคนคันเสร็จแล้วก็ นี่ดูปลาไหลดิ้นอย่างดีครับนี่ ปักให้ปลาไหลอยู่ที่ผิวน้ำแล้วนายพานเนาะ แล้วแม็กเดินเลาะไปนู่นแล้วครับ แม็กเอาปลาบูไปลงอยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยมันก็จะเป็นลำคลองเลียบสวนเงาะไปเรื่อยๆครับเนี่ย เบ็ดแม็กที่เอามาเนี่ยเบ็ดตาเดียวนะเกี่ยวกับปลาบูครับ ถ้าเหยื่อที่มันไม่ยาวมากมันสั้นเนี่ยเราจะใช้แค่เบ็ดตาเดียว แต่ถ้าเหยื่อยาวอย่างปลาไหลหรือว่าปลาดุกพวกนี้จะใช้เบ็ดคู่เบ็ดสองตาครับ ดูนะครับการเกี่ยวปลาไหลนี่ให้ดูสักตาหนึ่งนะ เราจะเกี่ยวหัวกับเกี่ยวหางนั่นนายพาน ใช้เบ็ดคู่ครับนะดู ลักษณะจะประมาณนี้ อ่ะให้ดูเท่านี้พอครับ <laughs> ปักเลย เผื่อใครโลกทรงโลกสวยเนาะก็ มันเป็นวิถีครับ <laughs> เราจะล่าปลาใหญ่ๆก็ต้องเล่นเหยื่อประมาณนี้ครับผม ใคร ที่เพิ่งจะปักเบ็ดชะโดเนี่ย เหยื่อที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น ปลาดุกครับเราชอบปลาดุกเบอร์หนึ่งเลย สำหรับเรานะลองมาก็ปลาช่อนนะฮะปลาดุกปลาช่อนเนี่ยเก่งแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เก่งเลยนี่ก็คือปลาไหลเนี่ยแหละครับลูกปลาไหลตัวเล็กๆขนาดนี้เนี่ย เด็ดมากๆแต่ก็ต้อง ถ้าเกี่ยวเบ็ดตาเดียวมันมีสิทธิ์ที่ชะโดกัดแล้วจะ ไม่โดนตาเบ็ด ต้องใช้เป็นเบ็ดคู่เนาะในพานเนาะ ถ้าจะใช้เหยื่อปลาไหลนะ ก็เหยื่ออื่นๆที่เราเคยได้ตัวก็ปลาบู่เคยได้ครับ ปลาสลิดก็เคยได้ แต่พวกปลาหมอเรายังไม่เคยได้ตัวกับพวกเหยื่อปลาหมอเลยใช่ไหมในพาน
ยังเลย
เนาะปลานิลเนี่ยเคยได้ตัวครับ ลูกปลานิลใช้ได้ ปลา ซ่าหรือว่าปลาขี้ขมอ่ะก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อ่ะเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ลกหน่อยครับคันนี้ต้องแหวกลงไปปักนะ ดิ้นดีมากครับลูกปลาไหลเนี่ย ก็เดี๋ยวผมตัดขั้นตอนการปักไว้ที่คันนี้แล้วกันครับเรามาปักกันเนี่ย9 โมงเช้าเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากู้รอบเย็นนู้นครับ 4-5 โมงนู้นแหละ อ่ะก็เดี๋ยว มาเจอกันครับ <laughs> ตัดไว้เท่านี้ก่อนนะนายพาน ก็มาเริ่มดูเบ็ดชะโดกันนะครับตอนนี้ก็น่าจะรวมๆ5 โมงเย็นละ คันนี้ล้มครับนี่อ่ะแม็กไปดู ยังอยู่ไหมนะกัดแน่นอนครับดู คันเบ็ดล้มไปพาดกับกิ่งไม้เลยนะ อยู่หรือหลุดครับนะยังไม่เห็นว่าวิถีสายมันไปทางไหน หลุดเหรอ แม่เอ้ยดึงคันจนล้มเลยครับ หลุดนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้อีกครับผม เหยื่อที่เอามาเปลี่ยนน่ะเป็นปลาอะไรในพาน
ปลาซ่า
ปลาซ่าเนาะ <laughs> ตัวจะเล็กๆหน่อยนะ ตอนมาปักเหยื่อปลาไหลนะครับกับปลาบู คันนู้นก็เงียบแล้วเกินนะ เช็คเหยื่อหน่อยครับ ตายหรืออยู่หรือหาย เดี๋ยวเราจะทิ้งข้ามคืนกันไว้อีกนะ อยู่ปะ เป็นเหรอ คันนี้ก็นิ่งเหลือเกินครับ อุ้ยโดน โดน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  พันมิตรพันมิตร อู้แต่ยังไม่ดิ้นนี่ไง โดนครับเนี่ย อุ้ยดู โดนครับโดนโอ้ย ใช่ปะ แหมตอนมาตอนแรกเบ็ดยังตั้งดีอยู่เลย ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับตัวนี้ ดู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  โอ้ยได้เยอะกันอีกแล้ว <laughs> เอา แม่
อีกเยอะไหมอ่ะ
คือดึงขึ้นเลยก็ได้ <laughs> นี่ โอ้ มาแล้วครับ <laughs> ตัวแรกนะ แม่ไซส์ไม่ใหญ่นะนายพาน
ใช้ไม่โต
ใช้ได้ ถึง2ไหมเนี่ยโลกว่านะไม่หลุดโลแน่ๆแหละ
โตกว่ามันถึงสองแล้วมั้ย
อย่างนี้เขาเรียก
ไม่น่า
ชะโดยังเล็กๆอยู่นะ <laughs> เอาหมาครับ <laughs> อันไหนจับโชว์หน่อยดินี่ ตัวแรก เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้อีกแล้วเดี๋ยว ไปดูคันอื่นๆต่อครับ เหยื่อที่มาเปลี่ยนเนี่ยนะ ปลาซ่าปลาซ่า
ลูกประสาท
<laughs>
แม่ จับยากเลยนะ
จับยากแข็งแรงแล้ว <laughs> แล้วเบ็ด เบ็ดสองตาเนี่ย ปลาซ่าตัวเล็กเราเกี่ยวยังไงครับนายพาน
ต้องหอยตานึงอ่ะ
ก็เกี่ยวแค่ตาเดียวแล้วก็ค่อยข้างตัวปลาไว้หนึ่งตาอย่างนี้นะ
ต้องหอยถ่ายตา
อ่ะไม่งั้นเกี่ยวสองตานี่เดี๋ยวจะตายใช่ไหม
เกี่ยวสองตาไม่ได้ตัวมันเล็ก
ที่เดิมเลยเหรอ <laughs>
มันตรงนี้แหละ
แม่เดินมานิ่งๆนึกว่าไม่ได้อะไรฮะ อ่ะโอเค ไปดูที่ คันต่อไปครับ คันนี้ก็นิ่งนะ ไม่ได้ หุยหุยนู่นนู่นนู่นเห็นไหม คันหน้านู่นครับเบ็ดล้มนู่นนะ โอ้ยังอยู่ไหมครับนั่น นี่ แต่ว่าคันนี้ยัง น่าจะเหยื่อยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนครับเบ็ดล้มเลย แม่ โดนกัดแน่ครับแต่อยู่หรือเปล่า นี่อ่ะ นู่นโอ้ยเบ็ดล้มไปเลยครับ นี่ ล้มมานี่ครับ โอ้ ว่าแล้วเขาปักหลักทำไมนี่ ในน้ำมีเบ็ดลาว เนี่ยครับ อยู่ป่ะ
อยู่ไปเถอะ
โอ้ยอ๋อ มีคนเขา ใส่เบ็ดลาวไว้ด้วย นู่นนะครับดูทั้งสายเลย แม่ แต่ปลาหลุดนะ เสียดายนะในพานคันล้มเลย คันสุดท้ายนะแม็ก <laughs> ปักกับปลาหมอนาใช่ไหม
จะถึงเบ็ดก็ไม่
<laughs> กัดโคนหางไปหน่อยนึงครับนี่ เดี๋ยว นี่ครับ แม่ อ่ะ ถึงได้ตัวเดียวก็ได้ลุ้นหลายช็อตเลยเนาะ แหมเช้ายังน่ามีลุ้นอยู่ครับ อ่ะไปกลับกันก่อน <laughs> นี่ <laughs> ได้หนึ่งตัวนะ ถือว่าไม่พลาดได้กับข้าวก็โอเคนะนายพัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆกันอีกหนึ่งรอบนะครับมา กู้เบ็ดชะโดกันนะนายพาน เช้านี้เราต้องเก็บเบ็ดกลับกันแล้วเนาะ
เก็บเบ็ดกลับแล้ว
เหยื่อเราหมดแล้วครับ เมื่อวานได้ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ ดึงคันล้มไปอีก2คันเนาะ แถมยังกัดลูกปลาหมอไปอีกครึ่งหนึ่ง <laughs> อ่ะ แต่เก็บมา 3-4 คันแล้วครับนี่ยังไม่ได้ตัวนะ เดี๋ยวรุ่นอีกสักรอบครับว่าจะได้เพิ่มไหม แม็กเดินดูอยู่นู่นไกลๆนู่นครับ คันนี้จากที่เมื่อวานมันดึงล้มไปแล้วไปเกี่ยวกับเบ็ดลาวอ่ะ ในพานสงสัยไม่ได้ดูนะตอนเปลี่ยนเหยื่อ
เออ
นี่ดูครับ
ตอนเป็นเหยื่อไม่ได้ดู
ตาเบ็ดนี่ตานี้ง้างออกเลยนี่ โอ้ แม่เพิ่งมาจับสังเกตเอาได้ตอนเช้าเนี่ยเห็นไหมมันง้างออกไปเลยเบ็ดเลด เบอร์นี้เบอร์อะไรเนี่ย6/O หรือ7ไม่รู้นะนายพาน อ่ะก็หมดแล้วเนาะ9 คันของเรา สรุปได้1ตัว ไม่โตมากเนาะก็ถือว่าได้กับข้าว แต่ว่าเมื่อวานเสียดายเมื่อวานเย็นนะที่มากู้แล้วดึงล้มไป2 คัน แถมยังไอ้กัดปลาหมอขาดไปครึ่งนึง <laughs> ก็เดี๋ยวกลับไปที่บ้านเนาะไปชั่งตัว นั้นกันดีกว่าว่าจะหนักเท่าไหร่เอาใครจะถูกคลิปนี้ไปครับ <laughs> โอ้เสียดายเสียดาย มาชุดนี้เหยื่อน้อยไปหน่อยครับถ้ามีเหยื่อเยอะกว่านี้ก็จะ ลงมาอีกสักวันหนึ่ง มานะ <laughs> ใส่ตู้เย็นแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับถึงจะเล็กหน่อยแต่ก็ลองชั่งดูเอาแม็กเอาเท่าไหร่
โล7ปะ
โล7ในพานอะ
โลครึ่งไหม
โลครึ่งเหรอ เอ๊ผมเอาโล8อะ โลครึ่งโล7โล8ชั่งครับ
โอ้
อุ้ย
2 โลเลยเหรอ
2 ฝาเลยนี่
สองฝาเลย
โอ้ โอ้ยชะโดหนักเนาะ2 โล 1ไปนู่นอะ เอาช่างละเด็ดก็ถูกสิครับอย่างนี้ <laughs> ทายกิโล8แม่
ตัวไม่น่าถึง2
ก็
โลนะ
ก็คลิปนี้ก็ถือว่าได้กับข้าวเนาะ อาจจะได้ตัวเล็กไปหน่อยแต่ก็เอาละครับเนี่ย เดี๋ยว จะไปทำเมนูอะไรเนี่ย ก็ ตัดข้าวครัวพื้นบ้านของเรานะครับ มาครับพบกับสาวหนองคายนะ ก่อเต้าตั้งกระทะใส่อะไรครับ
น้ำมันค่ะ
ใส่น้ำมันนะ ก็ช่วงนี้ตราดบ้านเรา เริ่มหนาวนะเปียวนะ
ค่ะ
เช้ามานี่มีลมเย็นครับต้องใส่ เสื้อกันหนาวกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าบ้านเปียวที่หนองคายเนี่ยน่าจะเยือกแล้วมั้งเนาะ
ใช่ค่ะหนาวมากแล้ว
หน้านี้เนี่ย แต่ตราดเนี่ยยังแค่ หนาวต้องถามเปียวว่าหนาวธรรมดาหนาวเล็กๆเนาะ
หนาว
ไม่หนาวมากอะ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าที่บ้านทางนู้นนี่น่าจะ
หนาวแบบหนาวมากแล้ว
วันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย ทอดปลา
ทอดปลาชะโดค่ะ
อ่ะปลาชะโดทอดกรอบใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับเดี๋ยวดูเนื้อปลาชะโดหน่อย นี่ปลาชะโดที่เราไปปักเบ็ดกันมานะครับแล่เอาแต่เนื้อ แล้วก็เดี๋ยวจะเหยาะเกลือสักหน่อยใช่ไหมแล้วก็ทอดกรอบๆใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะเปรี้ยวแบบนี้
ค่ะ
ก็ชะโดทอดอย่างเดียวยังไม่จบใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
มาต่อที่เมนูนะวันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ปลาชะโดทอดผัดน้ำพริกค่ะ
เริ่มจาก
ใส่กะทิค่ะ
ใส่ เมนูนี้นี่สาวหนองคายก็ยังไม่ถนัดนะแต่คุณยายสอนมาดีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ลองดูครับ เมนูนี้จะเป็นกับข้าวทางตะวันออกทางตราดทางภาคกลางซะส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
บ้านเปียวอาจจะไม่ค่อยคุ้นเนาะ
ค่ะ
กะทิแตกมันดีแล้วก็
ใส่พริกแกงค่ะ
พริกแกงกะทิลงไปผัดเนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเนาะ
เติมน้ำค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผัดให้แตกมันนะ
ค่ะ
คุณยายสอนมาแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> จากนั้นก็ปรุงรสนะครับ
ค่ะ
ใส่
ราชาชูรสค่ะ
ราชาชูรสนะ
ค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสรสราชา แล้วก็เหยาะน้ำปลา
น้ำปลาครับ จากนั้นหยอดน้ำตาลใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
จากนั้นก็ใส่
พริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดง
จากนั้น
ตามด้วยปลาค่ะ
ปลาชะโดทอดกรอบนะ
ค่ะ
น่ากินครับผม สุดท้ายใส่
โดยโหระพาค่ะ
ใส่โหระพาจะได้หอมๆนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ กลิ่นนี่ฟุ้งฟั้งมากครับน่ากินมากๆ ไหนลองสะบัดกระทะแบบเชฟได้ไหม
ไม่ได้ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้กินใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> แบบนี้เสร็จแล้วนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วยกครับ นี่ ผัดให้แห้งๆครับหอมๆดูครับดู เป็นเมนูชะโดอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ ทำออกมาแล้วดูน่ากินมาก นี่ครับ เนื้อชะโดเนี่ยมันจืดนะการทำเมนูเนี่ยก็ต้องให้เครื่องถึงๆนี้นะเปรี้ยว
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมกันหน่อยครับ ทำเองชิมเองนะ
ค่ะ
ยายมายืนให้กำลังใจนะ ก็เป็นไงบ้างยายหน้าตาใช้ได้ไหม
ได้จ้ะ
หลังจากที่สอนแล้วเนาะ <laughs> แต่ลองมาดูรสชาติกันหน่อยความจริงต้องเป็นคุณยายนะเนี่ยชิมเนี่ย <laughs>
อืม
เป็นชิ้นเลยเหรอ
อร่อยกรอบ
<laughs> อร่อยกรอบอ่ะฝีมือตัวเองเนาะหอมไหมมันหอมโหระพาเนาะ
ใช่ค่ะ
เมนูผัดพริกกะทิอย่างเงี้ยใส่โหระพาจะหอมมาก ลมก็แรงนะ <laughs> สรุปว่าใช้ได้ใช่ไหม ยายชิมหน่อยไหม
มาจ้ะ
ไม่เอาเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้สาวหนองคายปิดคลิปนะครับ วางก่อน บ้านเราก็หนาวหน่อยช่วงนี้ เริ่มเลยครับ
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่คุณยายก็รอเสียบอยู่นะจะให้เข้าช่วงไหนเนาะวันนี้ไม่ต้องใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย